เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2565 เวลา 16 นาฬิกา 30 นาที ที่บ้านเลขที่ 30 บ้านห้วยม่วงไร่พัฒนา หมู่ที่ 16 ตำบลห้วยยาบ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วย นายประกอบ ยอดยา นายอำเภอบ้านธิ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม. อำเภอบ้านธิ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมและมอบของขวัญปีใหม่ ให้แก่นายคำ ชัยวัน ซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุกว่า 102 ปี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ และเป็นการมอบความสุขให้แก่ผู้สูงอายุในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 นี้ นอกจากได้เยี่ยมและให้กำลังใจแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ยังได้สอบถามถึงความเป็นอยู่ และความต้องการที่อยากให้จังหวัดและอำเภอช่วยเหลือเพิ่มเติม และได้มีการพูดคุยสอบถามในเรื่องต่างๆ อย่างเป็นกันเอง โดยขอให้ทางนายคำ ชัยวัน มีสุขภาพแข็งแรง และมีอายุที่ยืนยาว ถือเป็นนโยบายของจังหวัดที่ต้องการให้ประชาชนมีความสุข และมีความเป็นอยู่ที่ดี ดังคำที่ว่า ลำพูนไม่ลำพัง รวมพลังเพื่อลำพูน จรัญ ชัยวงศ์ รายงาน